หนึ่งเมนูวันนี้เนี่ยครับสำหรับช่องทาง YouTube ครับบอกเลยว่าวันนี้จัดหนักจัดเต็มให้ครับสำหรับ FA เนี่ยครับคู่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอกับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้บอกเลยว่าเหมือนผีเน่ากับโลงผุดีๆเลยครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเพิ่งแพ้มานะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองครับเพิ่งคาบ้านมานะครับเจอคริสตัลพาเลซ2-0ครับส่วนทางด้านของเลสเตอร์บุกไปเยือนนะครับนะทางด้านของเอเวอร์ตันครับแพ้มาถึง4-0ด้วยกันผลงานก่อนหน้านี้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วก็วันนี้ครับกับถ้วยนี้ผมมองว่ายังไงแมนยูต้องเอาแล้วครับเพราะว่าไม่เหลือถ้วยใดๆให้แมนยูได้ลุ้นแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ต้องเจอกับเลสเตอร์ด้วยกับกำแพงวันนี้ครับบังคับให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องมีถึง2ประตูถึงจะได้เฮครับบอกเลยว่าวันนี้ก็ต้อง2ประตูจริงครับถ้าไม่2ประตูก็ยังเอาถ้วยนี้ไม่อยู่จริงครับวันนี้มองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหน้าบ้านจะเอาถ้วยนี้อยู่ครับให้เลือกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยครับสำหรับใครอยากรับแนวทางที่มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับและตามเข้ามาเจอกันต่อในแก๊งได้เลยสำหรับใครเข้ามาใหม่วันนี้นะครับนาก็ต้องบอกว่า1ใบม่วงสามารถรับเสื้อทีเชิ้ตฟุตบอลสวยๆนะครับเลือกไซส์เลือกสโมสรได้เลยครับจะส่งฟรีถึงหน้าบ้าน1ตัวนะครับนะประมาณนี้แล้วกันครับตามเข้ามาเจอกันต่อในแก๊งบ้านบอลสวัสดีครับ